อ่ะสวัสดีนะครับ มาดูกันนะครับว่าในเครื่องนี้เปิดมาจะมีอะไรบ้างนะครับนี่ผมกรีดไว้แล้วนะครับ เปิดมานะครับก็จะมีอ่าอันนี้นะครับเป็นเหมือนกับ Product Certificate นะครับ จากทางโรงงานนะครับ อันนี้เป็นคู่มือหรือเมนนวลนะครับที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะบอกเรื่องของสเปคนะครับของตัวเครื่องไว้นะอันนี้เป็นเหมือนกับการใช้งานนะครับอย่างง่ายนะครับอธิบายโดยภาพนะครับ วิธีการปรับกระแสปรับโวลต์ยังไงนะครับอ่าแล้วก็นะครับที่มาจากโรงงานนะครับก็จะมีนะครับยกเว้นตัวนี้นะครับ ที่มาจากโรงงานก็จะมีตัวเครื่องนะครับ แล้วก็มีสาย power นะครับสาย power นี่ยาวประมาณเมตรหนึ่งนะครับเป็นสายที่ใช้แบบเดียวกับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็สายอันนี้คือเนื่องจาก power supply ตัวนี้ครับใช้งานใน lab ซะส่วนใหญ่ สายที่ให้มานะครับจากโรงงานจะเป็นสายประเภทนี้ ซึ่งมันไม่สามารถใช้ชาร์จแบตได้นะครับ ผมจึงแถมสายตัวนี้ไปด้วยนะครับ สายตัวนี้นะครับมีปากคีบหนีบกับแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ ก็จะมีแถมไปให้ในกล่องนะครับอ่ะมาถึงตัวเครื่องนะครับชึบครับตัวเครื่องก็จะห่อพลาสติกไว้แบบนี้นะครับอ่าเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูการใช้งานกันนะครับอ่าอ่านะครับ ตอนนี้ผมแกะนะครับพลาสติกออกเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้อธิบายก่อนเครื่องรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นนะหกสิบโวลต์ห้าแอมป์นะครับ อันนี้ปลั๊กเสียบ power นะครับ อันนี้สวิตช์ปิดเปิดนะครับ อันนี้เป็นพัดลมระบายความร้อนของเครื่อง พัดลมตัวนี้ทำงานตามอุณหภูมินะฮะ ถ้าเครื่องยังไม่ร้อนพัดลมจะยังไม่หมุนนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับ ถ้าเปิดสวิตช์แล้วพัดลมไม่หมุนนะครับ เพราะพัดลมทำงานตามความร้อนของเครื่องนะครับ มาถึงด้านหน้าเครื่องนะครับ ด้านหน้าเครื่องนะฮะหน้าจอนะครับจะมีสามบรรทัด จะมีโชว์โวลต์ โชว์แอมป์ แล้วก็โชว์วัตต์นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟสถานะนะครับว่าตอนนี้เครื่องทำงานในโหมดของโวลต์คงที่หรือว่ากระแสคงที่นะครับ ตัวนี้ตัวปรับ volume จะมีอยู่สี่ตัวนะครับ แยกเป็นปรับแอมป์และโวลต์นะครับ ตัวบนนะครับเป็นการปรับอย่างหยาบนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งแอมป์ปรับแอมป์นะครับ ตัวนี้ฝั่งขวาปรับโวลต์อย่างหยาบนะครับ ตัวล่างเป็นการปรับอย่างละเอียดนะครับฝั่งนี้แอมป์ฝั่งนี้โวลต์นะครับ แล้วตรงนี้ช่อง ยู เอส บี นะครับ ก็สามารถเสียบชาร์จอุปกรณ์หรือชาร์จมือถือก็ได้ นะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นช่อง output นะครับ เราใช้ก็จะมีบวกสีแดงแล้วก็ดำสีสีเอ่อลบสีดำนะครับตัวกราวเนี่ยเราไม่ได้ใช้ นะครับตัวกราวเราไม่ได้ใช้โอเค นะครับก็เดี๋ยวผมจะต่อสาย นะครับ สายนะครับที่ทำไปให้คือเนื่องจากว่า มันไม่ต้องถอดเข้าถอดออกบ่อยๆนะครับผมก็จะทำเป็นหางปลาแบบนี้นะครับบัดกรี แล้วก็ ใส่เข้าไป นะครับ นะครับ นะฮะอ่ะเรียบร้อยครับสีแดงบวกสีดำลบ นะครับก็ นะครับเป็นอันจบนะครับสำหรับคลิปแนะนำการใช้เครื่องเบื้องต้นนะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะเป็นคลิปสอนการใช้งานแล้วว่าปรับโวลต์ปรับแอมป์ยังไงนะครับแล้วดูตัวเลขยังไง นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อไปครับ